สนับสนุนช่วงโดย วัดยายร่ม ศูนย์พระเครื่องวัดเจ้าอาม อาจารย์ทูลวัดวิเศษการ
ครับกลับเข้าสู่รายการครับในช่วงนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของวัตถุมงคลต้องบอกว่าในครั้งแรกในวาระแห่งพุทธมงคล 88 พรรษานะครับก็คืออายุของหลวงพ่อฟูหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในชื่อรุ่นวัตถุมงคลรุ่นนี้ว่ารุ่นไตรมาส53นะครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับต้องมาติดตามพูดคุยร่วมสนทนากับพระมงคลสุทธิคุณหรือหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครและพระอาจารย์
ครับ
พระครูพระใบดีกาเชษจารุธรรมโมนะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางบัวนะครับวันนี้นั่งอยู่ใน
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ห้องส่งตรงนี้แล้ว
ครับกลับนมัสการครับ
กราบนมัสการครับนมัสการครับ
เจริญพรโยม
แหมก็ถ้าพูดถึงเรื่องของวัตถุมงคล
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยน่าจับตา
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าทางภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะแน่นอนต้อง
ก็ต้องหลวงปู่
หลวงปู่ฟู
ครับปู่แน่นอนครับ
นะครับ เกจิเลยตอนนี้ก็คือถ้าพูดถึงรุ่นนี้นะครับต้องเรียนถามนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีวาระครบอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็มี
นุ่น
พิธี
ไหว้ครู
ไหว้ครูนะครับไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
นะครับแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าได้มีการทำเรื่องของที่ต้องการออกแบบเรื่องของซุ้มประตู
ซุ้มประตู
นะครับของวัดบางสมัคร
วัดบางสมัคร
ครับก็เลยมี
ให้กรมศิลปากรเป็นคนออกแบบ
ครับก็เลยมีเรื่องราวตรงนี้แหละครับเกิดขึ้นเรื่องรุ่นไตรมาส 53
ครับที่จะต้องสร้างนะครับ
ครับ เรียนถาม หลวงปู่ดีกว่านะฮะถามหลวงปู่นิดนึงครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องของซุ้มประตูที่กำลังจะสร้างขึ้นมาครับหลวงปู่ครับที่เดี๋ยวนะขออนุญาต
ครับ บริษัทชกโชว์เลย
ยกให้ท่านผู้ชมชมนิดนึงนะฮะ ครับที่ผ่านมาเนี่ยวัดบางสมัครไม่มีซุ้มประตูนะฮะยังไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีที่
มีแต่ป้ายบอกใช่ไหมครับอาจารย์
มีแต่ป้ายบอก
ครับ
มีแต่ป้ายบอก
อ๋อ
ยังไม่มีซุ้ม
คือเขามีแต่ป้ายบอกว่าทางเข้าวัด
ว่าอย่างเงี้ย
วัดบางสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่นะ
เข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมีซุ้มประตูเลย
ครับ ถาวรทุกประตูถาวรยังไม่มี
ไม่มี นะครับ
ครับ
ก็เลยทางวัดก็เลยดำริเนี่ยฮะก็จะมีการจัดสร้างซุ้มประตูอันนี้ นี่แบบหนึ่งนะฮะนี่ก็แบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้ข้างหน้า
ฮะ
อันนี้ข้างหน้า
ด้านหน้าด้านหลัง
ข้างหน้าด้านหลังนะฮะ
ด้านหลังอย่างนี้ครับ
ครับเดี๋ยวให้ชมเพราะว่าอยู่ในกระดาษใบเดียวกัน
แต่ ไม่แน่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
อาจ
ครับ
จะมีเปลี่ยนแปลงบางจุด
ฮะอันนี้ซุ้มประตูนี้ออกแบบโดย
กรมศิลปากร
ครับ
ศิลปากร
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าสวยงาม
สวยงามสวยงามฮะ
นะฮะ คือที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดยังไม่มีซุ้มทีนี้ว่าพอออกวัตถุมงคลตรงนี้ใช่ไหมเพื่อจะหางบมาสร้างซุ้มประตู
มัน ใช่แต่ว่า
ครับ
ตรงเนี้ยมันคือมันต้องใช้งบเยอะนะโยมเพราะว่า มันฟ้างถนนมันฟ้าง
ครับ
ครับครับ
เฉพาะ ถนนอย่างเดียวมันฟ้าง12 เมตร
โอ้
กว้าง12เมตรนะฮะ
โอ้
ครับ
อืม
ฟาง12 เมตรอย่างถนนหน้าฟาง12 เมตรแต่ว่าไอ้ความสูงของซุ้มเนี่ยที่กรมศิลปากรออกแบบเนี่ย
ครับ
ครับ
มันจะสูงจากพื้นดินไปถึงข้างบนนี่ประมาณ29 เมตร
โอ้สูงนะสูงเยอะสูงมากนะ
โอ้โห สูงนะฮะ
สูงมากสูงใหญ่อะทั้ง
29 เมตรนะฮะ
ครับ 29 เมตรจากพื้นดินขึ้นไปนะ
ครับ
ครับ
จากพื้นดินขึ้นไป
อ๋อนับไปถึงยอดเลยหรือเปล่าฮะ
ถ้าถึงยอด29 เมตร
ครับแล้วก็กว้างเนี่ยก็คือ 12 เมตร
ฟาง 12 เมตรจากอย่างนี้นะจากเนี่ย ขอบซุ้มเนี่ยสองข้าง
เท่ากับ 4 เลนอะ
ครับ ฮะฮะ
รถ4 เลน
งบประมาณนะครับหลวงปู่เนี่ยงบประมาณ
งบประมาณ 5 ล้าน
อ๋อประมาณ5 ล้าน
ประมาณ 5 ล้านบาท
ประมาณ 5 ล้าน
ครับ
ก็อาจจะบวกนิดหน่อย5 ล้านเศษอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันต้องมีดำเนินการแล้วก็ทำตรงนี้
มันต้องมี มันต้องมี
เพราะถนนมันฟาง
ครับ
ถนนมันฟาง ถ้าเรามาย่อก็ไม่ได้อย่างนั้นเพราะมัน
อืม
ไม่ได้ไม่ย่อก็
ไม่ได้
ฮะฮะ
รถก็เข้าออกไม่สะดวก
ทีนี้นี่พ่อท่านจะเกรงใจ
เออใช่ครับ
โยมที่เป็นเทศบาลว่า
ครับ
ก็จะตัดหนุมานสองข้างนี้ออก
อ๋อเพราะมันจะเปลืองที่
อืม
เพราะมันจะเปลืองที่เขา
ใช่ไหมอาจารย์ครับจะเปลืองที่
ครับก็อาจจะมีหนุมานมาขึ้นข้างบนหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับแล้วแต่
เนี่ยถึงพูดถึงเรื่องหนุมานนะอาจารย์พระอาจารย์นิดหนึ่งฮะ วัดบางสมัครเนี่ยนะครับขึ้นชื่อเลยนะฮะ
เป็นเอกลักษณ์สิ
เอกลักษณ์เลย
ครับเอกลักษณ์
ตรงที่มาที่ไปเนี่ยทำไมต้องมีหนุมาน
ก็คือหลวงพ่อท่านไทยสืบเชื้อสายจากวัดบางงัว
ครับ
อ๋อพ่อดิ่งนะฮะ
ไงเพราะว่าเป็นลูกศิษย์
ครับ
ครับ
หลวงพ่อดิ่ง
พ่อดิ่ง
พ่อดิ่งท่านเป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อเมื่อ
ครับ
พ.ศ. 2468 หลวงพ่อ
24
อ๋อ65 65 ครับ
5
2465
ครับก็ประมาณโอ้โห
อือหือครับ
60 กว่าปีนะ
ครับ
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 ตอนนี้หลวงพ่ออายุ88แล้ว
ครับ
ปัจจุบันหลวงปู่นะฮะหลวงพ่ออายุ88 ปี
88 ถ้าเดือนธันวาวันที่3จะครบรอบ
ครับ
ครับ
ก็เป็น 80อ๋อ 80
ย่างเข้า 89
88 ก็ 60กว่าปีนะ
89แล้วเห็นไหม ครับนานแล้วนะฮะ
ปู่นะ60กว่าปี
ครับ ทีนี้อย่างรุ่นไตรมาสเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะฮะมีวัตถุมงคลออกมานี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์ฮะ
ก็มีเหรียญเสมา
ครับ
ซึ่งเป็นอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตยกภาพนี้ก่อนเพราะว่ามีบล็อกมาให้ดูด้วยนะฮะ
มีลองพิมพ์ครับ
นี่นะฮะ แบบนี้ฮะ เหรียญเสมา
เหรียญเสมาซึ่งยังไม่เคยทำหลวงพ่อท่านยังไม่เคย
อ๋อที่ผ่านมาไม่มีเหรียญเสมาหลวงปู่ฟูไม่มีเลย
ไม่มี ยังไม่ได้ทำเลย
นะฮะ นี่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวด้านหลังผมซ้อนให้ดูเลยด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังเป็นยันห้านะฮะ
เป็นยันห้า
ครับ แล้วก็เขียนว่าเหรียญเสมารุ่นแรก53หลวงพ่อฟูนะครับอติพัทโทนะฮะวัดบางสมัครสร้างซุ้มประตูบอกเลยว่าเอาไปทำอะไร
ครับ
นะครับ ก็คือด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ
ด้านหน้าด้านหลัง
ครับครับ
สวยงาม
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูตรงบล็อกดีกว่า
บล็อก
เพราะว่า วันนี้อาจารย์เอาบล็อกมาให้ชมด้วย
อันนี้
นี่ผมโชว์บล็อกเลยนะ
บล็อก บล็อกนี่คือทำมาก็ปั๊มได้ไม่กี่องค์เอง
อ้าวนะฮะ
ไม่ถึง10 องค์ประมาณ3
3 องค์มั้ง
องค์
3-4 องค์
ครับ
ครับบล็อกก็
แตกอะ
แตก
โอ้โห อ้าวไม่ได้เจอก่อนนะฮะไม่ได้
นี่นะ แตกนี่ฮะเห็นรอยแตก
ท่านหลวงพ่อท่านบอกว่าทำเสร็จให้มาเจิมก่อนทีนี้ว่าช่างมันจะเอาไปลองดูก่อนว่าความคมชัดแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปขัดเกลา
อ๋อ ครับ
นี่รอยแตกนี่ให้ทุนชี้ดู
ให้มันมีความคมชัดขึ้น
ใช่ใช่
พอแตกแล้วเสียเลยนะ
แตกแล้วก็เสียเลย
อ่า
เสียเลย
ครับ
ครับเนี่ยอย่างที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยอาจารย์หมูเดี๋ยวกล้องจับมานิดนึงนะฮะอาจารย์หมูได้ฝึกเล่นกล้ามเพราะที่ถืออยู่นี่หนักนะฮะท่านผู้ชมฮะ
หนักหนักมากหนักฮะหลายโลฮะหลายโล
หนักมากเลย คือท่านผู้ชมชมรายการอยู่ยังไม่เคยเห็นบล็อกพระ
นี่คือบล็อก
นี่คือบล็อกนี่คือบล็อกเหรียญ
นี่คือบล็อกด้านหน้านะฮะด้านหน้า
ด้านหน้านะฮะ ครับ
ครับ
ก็ให้ดูอย่างนี้
ที่แตก
ครับแล้วเวลาลองพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะอาจารย์หมูฮะ
พอปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นอย่างนี้
ครับ ผม
อันนี้เปลี่ยนบล็อกใหม่แล้วโยมเปลี่ยนบล็อกใหม่
เปลี่ยนบล็อกใหม่หมายถึงบล็อกเก่าตัวนี้
ครับ
เนี่ยอันนี้
นะฮะนี่บล็อกเก่า
ให้ชมให้ชม
เป็นบล็อกเก่า
บล็อกเก่าที่ยังไม่ได้ปั๊มหลังยังไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ปั๊ม
ครับ
ยังไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ตัด
เป็นยังไงนี่ชมเลยฮะกล้องซูมมานิดนึง
นี่ก็จะได้รู้กรรมวิธีการปั๊ม
ใช่เห็นไหมฮะแล้วมีความสวยงามมาก
ครับ
เหรียญนี้มีความเขาเรียกว่ามีมิติ
ครับ
ถูกไหมฮะเหรียญซุ้มประตู
คือลึกคม
คือตอนก่อนที่จะสร้างเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อท่านจารย์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
กำลังจารย์อยู่พอดี หลวงพ่อท่านดำริบอกว่าถ้าทำบล็อกเสร็จให้เอามาให้ท่านเจิมก่อน
ต้องครับ
อ๋อ
ทีนี้ช่างก็อยากจะลองความคมชัดดูว่ามันชัดไหม
ปั๊มเลย
ครับ
อะไรเงี้ย มันก็ปั๊มได้แค่3เหรียญ
<laughs> อ๋อได้มาแค่นี้นะฮะ
ครับแตกเลย
แค่3เหรียญ
โอ้โหนี่อย่างนี้หน่อยประมูลนะอาจารย์
ก็ว่าจะไปตัด <laughs> เอาให้พ่อจานทั้งหลัง
ผมว่าสวยนะครับ
ครับ
อันนี้คือบล็อกแล้วก็เดี๋ยวดูบล็อกนี่นะอาจารย์หมูหยิบด้านหลังด้าน
บล็อก
อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะ
หน้าให้ดูนิดนึง
อันนี้ตะกั่ว
อันนี้เขาต้องลองพิมพ์ตะกั่วลองพิมพ์นะฮะ
ลองพิมพ์ ครับ
ครับก็คือคมชัดเลยครับมั่นใจได้คือนี่กำลังดำเนินกา
ครับ
กำลังดำเนินการอยู่
รทำอยู่นะครับ
ครับ
ก็จะมีเหรียญ
ก็เหลือเรื่องเหรียญอย่างเดียวเพราะว่าต้องไปทำบล็อกใหม่
ครับ
ฮะ
แต่หนุมานอะไรนี่คือทำเสร็จแล้ว
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ใช่ไหมฮะบล็อก
ครับ
ตัวอย่างให้ดู
ตัวอย่าง
ครับดูจากตรงนี้ได้สวยงามมาก เหรียญนี่สร้างเยอะไหมพระอาจารย์
เหรียญทองคำนี่แค่89เหรียญ
89เหรียญ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เหรียญ ทองเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
หมายความว่าตัวองค์หลวงพ่อ
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
โยมเหรียญ
เหรียญ เป็นเหรียญ
อ๋ออ๋ออย่างนี้แต่ว่าเป็นหน้ากาก
ครับเป็นเฉพาะตัวองค์หลวงพ่อจะเป็นทองคำ
อ๋อเฉพาะตัว อ๋อครับ
คือเอาทองคำไปรีดแปะ
ครับ ไปรีดแล้วก็
อ๋อเข้าใจ
อันนั้นสร้างแค่89เหรียญ
ครอบ ครับ
89เหมือนกัน
ครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาสีสีมีแค่489เหรียญ
489เหรียญเท่านั้นเอง
ครับแล้วก็เหรียญเงิน389เหรียญ
ครับ ครับผมฮะ
แล้วก็เหรียญทองแดงกระไหลเงิน ชุบทอง
ครับ
พ่นทรายมีแค่ 1,989 เหรียญ
ครับ
แล้วก็เหรียญทองแดง กระไหลทองลงยาสองสีก็มี289เหรียญ
ครับ
ครับ
ไม่เยอะ
แล้วก็เหรียญเนื้อปอกลูกปืนก็มี
200
ครับ5,000
5,989 เหรียญ
ครับ
แล้วก็เหรียญทองแดงนอกก็มี 9,989 เหรียญ
ยังไม่ถึงหมื่นนะฮะอันนี้
ยังไม่ถึง
ครับ
เนื้อทองแดงนอกก็เลยเรียกว่าเนื้อบรอนนอก นะฮะ
แต่ตอนนี้เหรียญเงินผมว่ามันใกล้จะหมดแล้วใบเบอร์ชัวร์อะไรเพิ่งจะเสร็จวันเนี้ย
เดี๋ยวอาจารย์ โบชัวเพิ่งเสร็จแต่ว่าเหรียญเงินจะหมดแล้ว
ครับจะหมดแล้วเหลือไม่
เพราะว่าเห็น
ลูกศิษย์มาร่วมกันนะฮะอันนี้
เหลือน้อยอ่ะไม่ถึง100 องค์นะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าถือว่าต้องบอกเลยว่าคนที่ท่านผู้ชมที่ชมรายการแล้วก็บอกว่า คือถ้าพูดถึงเรื่องของวัตถุมงคลนะอาจารย์หมูฮะ
ครับครับ
คือบางคนเนี่ยเขาเล่นเขาชอบเขาว่า